อืม ใสสวย อ้วนมาก อ้วนสั้นตัวนี้ รู้เรื่องเลย อือหือ ใสสวยครับตัวนี้ อ้วนๆครับ กัดเป็นไอ้ป๊อก สองจุดห้า นะครับ เหยื่อบายนะเจมนะ ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ผมนะสมหมายแตกนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปออกล่าปลาชะโดกันครับ ไปตามหา <laughs> เหยื่อที่ผมจะใช้ผมจะใช้เป็นไอ้ป๊อกนะ วันนี้ลองดูว่า จะเจอตัวหรือเปล่า ก็คลองในน้ำกำลังสวยนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป มีโอกาสนะครับ ถ้าน้ำเยอะเกินไปก็ยากนะครับ น้ำน้อยเกินไปก็ ชะโดก็ไม่ค่อยอยู่ ช่วงนี้กำลังพอดี โอเค เดี๋ยวมาลองดูว่าเสียงลั่นๆของไอ้ป๊อก จะหาชะโดเจอหรือเปล่า ไปลุยกันครับป่ะ
จะร้องทำไมอ่ะ ฮะ บอกมาเลย ร้องทำไม อ่ะกินน้ำจะมีแรงแล้ว อ่ะ
โดนแล้ว
น่ะเมินโน่นดูปลาลูก วันนั้นมีคนยิงได้ตัวตั้งโลครึ่ง
อืม
อ้วนปิดเลย
น้ำมันกำลังสวยครับ
จ้ะ
น้ำน้ำมันลงน้อยพอดีครับ
น้ำลงเยอะ
อ่ะฝั่งนี้มันจะได้ไม่มืดครับ
จะไม่ไปดิ
อ่ะ นี่ครับเป็นปลาช่อน ไซส์โอเค อ้วนๆครับ กัดเป็นไอ้ป๊อก สองจุดห้า นะครับเหยื่อบายนะเจมนะสีสีม่วงครับ เรียบร้อย ล้อตะลิ่งก็คือ รอบแรก กัดผิด นะครับแล้วซ้ำ ซ้ำไปอีกก็ กัดซ้ำอีกนะครับโดนเนี่ยนะแต่กัดเบามากเลยแบบกัดแบบดูดนะครับผมก็ยกคันขึ้นเฉยๆ ก็ติดนะครับ นี่ เสียงลั่นๆนะครับลองหามาใช้ดูไอ้ป๊อก สองจุดห้า เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ไอ้ป๊อก สื่อรถ ไอ้ดูแล้วเนี่ย ไอ้ป๊อก กัดแตกด้วยนะ กัดแล้วตีหางเลย โอ้ เหนื่อยกับพื้นที่ครับ อย่างที่เห็นเลยครับทั้ง ทั้งชันแล้วก็ทั้งลื่น โอ้ เหนื่อย คือไม้ก่อนหน้านั้นอ่ะผมเห็นมันดันน้ำมาแล้วแหละ ผมก็เลยย้ำไปอีกครับ เป็นปลาช่อนนะ นี่ครับ อือหือ ใสสวย กัดเป็นไอ้ป๊อกนะครับ สองจุดห้า เหยื่อบายนะเจมสีเหลืองครับตัวเนี้ย เสียงลั่นๆครับ ก็คือน้ำมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันมีที่หลบเยอะนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้งานเป็นไอ้ป๊อก อาศัยเสียงเล้าให้เขาออกมากัด นี่ นี่ครับ เรียบร้อยกัดตีหางด้วยนะผมคิดว่า ลุ้นให้เป็นชะโดอยู่ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับ มันเป็นประตูน้ำด้วยแหละตรงนั้นน่ะน่ามีตัว ไอ้ป๊อกเสียงลั่นๆนะครับลองหามาใช้ดู สื่อโหลด สองไม้รู้เรื่อง อือ อ่ะ ผ่านมาฝั่งนี้ดีกว่าครับ สองไม้รู้เรื่องเลยครับตัวนี้ นี่ ไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ กัดเป็นไอ้ป๊อกนะครับไอ้ป๊อก สองจุดห้า สีน้ำเงินนะเหยื่อบายนะเจมนะครับ เสียงลั่นๆอ่าก็คือการเข้ากัดของเขาก็คือ ดูดนะครับไม่กัดไม่ได้รุนแรงนะดูดแบบตั้งใจกินเหยื่อจริงๆดูดตบรอบแรกไม่โดนผมก็ชะลอให้ซ้ำอีก รถมาอีกแล้ว อ้วนมากอ้วนสั้นตัวนี้ รู้เรื่องเลย ไอ้ป๊อกเสียงลั่นๆนะครับลองหามาใช้ดูเดี๋ยวลุยกันต่อครับไอ้ป๊อก สองจุดห้า สื่อโหลดลองดูครับช่องนี้เลย ได้อยู่ กัดโคตรโหดครับ นี่ครับ อือหือ ใสสวยครับตัวนี้ ดิ้นทะลุ เนี่ย กัดเป็นไอ้ป๊อกนะครับ ไอ้ป๊อก สองจุดห้า เหยื่อบายนะเจมนะครับสีน้ำเงินตัวนี้ โอ้โห พุ่งมาอย่างโหดเลย ผมนึกว่าไอโด คล้ายๆไอโดแวนนะครับพุ่งมาปก การกัดนี่คล้ายชะโดมากเลยตัวนี้ ไม้เดียว รู้เรื่อง โอ้โหสุดยอดมาก คือตรงนี้ผมเดาว่ามันมันน่ามีปลาหลบล่มนะครับก็มีจริงๆไม้เดียว โหดจัด เสียงลั่นๆนะครับลองหามาใช้ดูไอ้ป๊อก เดี๋ยวลุยกันต่อครับไอ้ป๊อก สองจุดห้า สื่อโหลด อ่าก็โอเคครับโอ้โหวันนี้ลุย ตามล่าปลาชะโดนะครับ อุปสรรควันนี้ก็คือแดดเปรี้ยงแล้วก็ลมนะครับ ภารกิจไม่สำเร็จนะครับได้แค่สุย <laughs> เกือบไปครับ ไอ้ป๊อกนะครับ สองจุดห้า เหยื่อบายนะเจมนะ เจอแต่ปลาช่อนครับ ชะโดสุย <laughs> โอเค แต่ยังมีผลงานให้นานาได้ชมเหมือนเดิมนะครับเสียงลั่นๆลองหามาใช้ดูนะครับ สำหรับ คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วครับคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับสมหมายแตกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ